โอ้โอ้โอ้
อุ้ ย
เกือบเป็นเฮีย
<laughs> อุ้ยบางแน่อ้ายพุ่น
โอ้นี่ครับเพิ่นสิอยู่น้ำใบแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมารอทงรอทาเนาะ
ครับผม
มาแย่ไข่มดแดงคือเก่าละจ้ะพี่น้องไปจ้าพี่น้องหนูน้อยสาอยู่บ้านในบางใจสิโศกสิมานมาจ้ะแต่ว่าเมื่อวานนี่มานหน่อยเนาะ
แม่นครับมื้อนี้ลองมาทางหน้าเบิ่งครับลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง
ไปกันเลยจ้า
มานบ่เนาะ ครับผมมื้อนี้เฮาก็มาหน้าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ่าปลากระโพดเฮานี่แหล้วเนาะ
จ้ะ
ปลามันแก้วครับ เอาซองเบิ่งเบิ่ง
บลันอ้ายบลัน
จันเฮาครับ มีสองหลังเนาะ
มีสองหลังจ้ะ
บ่ลันพอหลังครับ
บ่มานเนาะ
<laughs> เบิ่งหางมดแดงครับกกนี่บ่มีครับ ข้างซ้าเนาะ
ไม่เก่าเงียงสวิงเก่า
แต่ละแม่บ่มีห้างเพิ่น
อู้ยทางบักแงงเลยอ่ะ เอาเบิ่งสิมีไข่บ่ เห็นบ่
อืมบ่เห็นเลย
นี่เด้ นี่ หวยน้ำตัว นี่ดิเห็นบ่
อืม เอาเบิ่ง มีบ่
อุ้ยอ้าย มีอยู่
มีบ่
มีมีเห็นในสวิงเลย อุ้ยคู่ขอบขอบ
มันสิอยู่น้ำใบเพิ่นละเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้องให้แตกอีหลีหรอเด้อครับจังสิได้ บ่แม่นทางในเพิ่นบ่บ่แม่นใหญ่เข้าไปทางในเพิ่นบ่แม่บ่มี
แม่นอยู่
ห้างเพิ่น อ่านบ่เข้าสวิงซำนั้น
ฮะ
บ่เข้าสวิง เอาสวิงเข้าไปในใน บ่สูงแฮงเนาะห้างนี้เนาะ
แม่นจ้ะอู้แตกเบิดเลยอ้าย
เบิดแล้วบ่
แต่ว่ายังเห็นอยู่ในใบเพิ่นอยู่
เอาเล่มเอา
เอาจนเบิดจนเขียนพุ่นแล้วเนาะ
กะว่าเบิดพุ่นละ
วันนี้มาทางหน้าจ้ะพี่น้อง แย่ตกลง บ้านที่สาก็กิน
<laughs>
เห็นก็มีให้ เดี๋ยวเห็นเลย
เอากลสวิงย้อนอยู่ครับ
ย้อนย้อน อู้
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ไปเบิ่งไม่ได้ อุ้ย
มีบ่ล่ะให้เบิ่งโอ้เป็นเป่งเลยเนาะ
มี มี นั่นบา
โอ้
ด อีพออีเมหมันอีกแล้ว ห้างแรกก็เดิน แล้วไปเทแป้งกันเด้อ
เอาไปหันละ อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับไม้แย่เก่าสวิงเก่านี่แหล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ใส่แป้งคือเก่าครับ ครับพี่น้อง มันเป็นเป่งก็ลายเลยเด้ครับ แต่ว่าก็ยังมีไข่อยู่ครับพี่น้อง ใส่ในหันเลยบ่
โอ้ยนี่นั่นโอ้ยนี่
พอเพิ่นบ่ก่อไข่เนาะ
แม่นจ้ะ อือ
มาสมเบิ่ง
ห่างแรกจ้ะพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
เกือบเป็นเฮีย
<laughs> พูดน่ะ เอ้ยหมานหมานจ้ะพี่น้องหมานเนาะอายแบบนี้เนาะ
อ่า เป่งนี่ก็สิค่อยเก็บเอาแล้วครับเป่ง
อุ้ยบางแน่อายพุ่น
โอ้นี่ครับเพิ่นสิอยู่น้ำใบแนวนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
จังว่าเวลา แหย่สั่นเบิ่งดีๆครับ
เบิ่งแน่อายเบิ่งแน่อายพุ่น
โอ้คันใบหาดนี่ใส่ได้เนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวผมถอยก่อนครับพี่น้อง เพราะผมบ่ได้ใส่เกลือบูดครับ <laughs> ใส่เกลือบูดย่างย่างแห้งครับเมื่อวานนี้ สิย้ายหมองไปเรื่อยๆแล้วครับ
แม่นจ้ะโอ้ย โอ้ยเอาบ่เบิดเอาบ่เบิด
นั่นที่ล่ะยามเพิ่นอยู่ถึงบ่เบิดเกือนเด้นี่
คิดว่าบ่เบิดได้
<laughs>
โอ้หานตั้งแต่ห้างแรกเลยมื้อนี้ มึงนี่ พุ่น
โอ้ไข่งามอยู่ครับ
ตรงจ้ะพี่น้อง
เห็นไหม ถ้าเคลียร์แม่เพิ่นออกเนาะ
จ้ะ
โอ้ยเหลือมงมง เป่งก็สิค่อยเก็บเอาแล้วครับ
แม่นจ้ะ
เอาซ้ำเอาไดเนาะ
จ้า
เพิ่นไต่ออกเองเพิ่นนี่ครับ
เป่งก็ออกพอเป่ง <laughs> ตั้งเก็บเอาเนาะ
ครับผม เนี่ยครับเนาะ เป็นเป่งเป็นนางอะไรก็หลายครับ อ้าวสีได้ก่ออยู่แล้วครับนี่ ย้ายมาเรื่อยครับแม่ป้าหมีว่าสิเก็บเอาเป่งครับพี่น้อง
เก็บเอาเป่งกันจ้ะ
ต่างให้แม่เพิ่นไต่ออกน้ำแล้ว
จ้ะ
เป่งก็แสบอยู่เด้เนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นนี้เอาไปตึกเบ็ดครับ ดี
<laughs> โอ้ยไปครัวไปครัว
เพราะว่าปลามันกินดีครับ
แต่ตึกเบ็ดเนาะ
แม่นครับไข่มดแดงหรือว่าแม่เป่ง
เพิ่นก็ไต่เองเพิ่นตัวน่ะ
ไปเองแล้วครับก็ต้องย้ายไปเรื่อยๆแล้วครับ ออกไปเบิดเลยเป่ง
บ่เบิดดอก เก็บเอาคือเก่า
ปีนี้เพิ่นอยู่กกพอกเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับกกพอก นาซาครับ ปกติเพิ่นสิอยู่นี่แหละกกกระเดา ปีนี้บ่เห็นครับ
เนี่ยมีขาเนาะแต่ยางติ
<laughs> เฮาก็ย่างหนีไปเรื่อยๆแล้วครับ อ่าออกไปแน่แล้วครับบ่ทันได้พัดได้หยังเนาะ
แม่นจ้ะ
เก็บเป่งรอครับให้แม่เพิ่นไต่ออกนำ
โอ้ยงามแฮะ ตรงๆเลย
หยัง
พูดอ้ายเอ้ยได้กกต้นนั่นเห็นบ่
โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งกัน อยู่นี่ครับห้างหนึ่ง เป้าไม้ต่อไปแล้วครับนี่ อันนี้โคนครับเขาห่มเนาะ มันนี่ก็มันหาหน้าที่เด้อครับนี่
เห็นบ่ยาคุดไปแล้ว
เอาหอมเลยเนาะ
งามเลยจ้ะ
เอาได้ก่ออีกคือเก่าแล้วครับนี่
ถือว่าม้านเลยล่ะ ห่างแหลกก็เดินเนาะ
ครับผม นี่ครับงามๆเนาะ
จ้า
นะ
งามอีดีมีแต่ไข่ตรงๆจ้ะ
ตรงนี้บ่ค่อยผ่านเนาะว่าแต่เห็นหั่งเนาะ
จ้า
เป็นน้ำหมองน้ำบอนเพิ่นแล้วครับ
แม่นจ้ะมองเคยตรงก็ตรงเด้อจ้ะ มองเคยไข่หน่อยก็เป็นไข่หน่อยคือเก่า
หน้าขาวออกหลอกหมดแล้ว <laughs> ปัดตีละเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> เพิ่นไต่กับปัดครับ
แต่ที่งามเลยอะ มันนี้เสียออกร้อนๆแบบใจเย็นเลยมัน
เปลี่ยนฐานแล้วบ่
เปลี่ยนฐานใส่ถาดนี่
อ่าสวยเลยครับ
งามแล้ว
ดูนะ
ตรงๆเลยจ้ะ เปลี่ยนตลับใหม่ได้มัน เอาแม่เป่งใส่ถุงเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผม
อุ้ยหางแหลกแหกมันจ้ะพี่น้อง
เอาได้ก่อยหนึ่งแกงหนึ่งเลยครับ
แม่นจ้ะ
ใหญ่ๆพุ่นแล้วเนาะ
จ้า
เป็นว่าต้นเก่ายังยังอยู่ครับพี่น้อง หัวแย่ลงมาพร้อมกันนักเนาะ
อุ้ยคูขบขบอยู่เด้อนี่
หั่งหัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ นั่น เห็นบ่บ่เอามาให้เบิ่งแหน่
นั่น คือบ่แย่ห่างถึงเลย
บ่ <laughs>
<laughs> นี่อยู่คือจังใหญ่กว่านี้อยู่
นี่แม่นบ่ อันเดียวกันบ่
บ่แล้วเนาะ
เอาได้สัน
พูนพูนตัวไหน
เดี๋ยวเอาห้างนี้ก่อนสันเห็นห้างนี้
บ่ได้เด้อเขาบ่ได้ตัวนั้น สวิงเขาบ่ฮอด เห็นบ่
บ่เขาบ่เห็นอ้าย
อันนี้
โอ้
เห็นแล้วบ่
มี
เออนั่นติ
เดี๋ยวเด้อตั้งหลักก่อน
เอาเบิ่งมีบ่
มีหมูมีตรงนี้
ว่าห้างใหญ่เพิ่นเต็มเนาะเพิ่นก็ย้ายมาครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ยบ่เขาแม่บ่มี
ฮะ
บ่เขาสวิง
เขาบ่ เขาไว้ไหมเว้ย เขาได้ละบัดนี้ เขาเนาะบัดนี้เนาะ
เขาแล้วบาด มีอยู่ครับ
มีอยู่
เห็นก้นสวิงตรงอยู่ครับพี่น้อง
อ่ะแตกแล้วละ
อ้าวโอ้ยเป็นเป่งเนาะ เฮ้ย
บ่บ่
อ๋อเป่งก็มีไข่ก็มีครับผมนะ
สมหังเพิ่นละอ้ายเอ้ย
เอาย้ายมาอีกครับ บ่ทันเทเนาะ
จ้ะ
บ่หลายแห้งครับ
ถ้าแท้เทเดียวจังบู้
<laughs> เอาเบิ่งห่าง คุณครับ
ขาดอย่างดีเนาะ แม่นบ่
โมเมนต์ ยับเข้าไปอีก โอ้บ่เห็นบ่เห็นเลย
แม่นบ่
เอาเสียง
โอ้แสดงว่าครูลง สวิงเบิดเพราะว่าบ่เห็นครูลงหลุม
แม่นบ่
แม่น
เอาให้แตกดีๆเด้อ
จ้ะ
หั่ง คูอยู่ครับจักหน่อยจักหลายบ่ฮู้
<laughs>
<laughs>
ไปหาแย่ไข่มดแดงอยู่ที่ไหนคะ แรงว่า
ยังแต่กูทันดี
อู้อายเอ้ย
ปานนั้นยังสิเอาลงเลยเรื่องบ่ทันแตกพอดี
แม่นบ่
เออตัวในในยับเข้าไปในในอีก ตัวไหนบ่ทันแตกดี
อ่ะ พอปะมีทำการแสดงเองแต่พี่น้อง เพิ่นว่า
แม่ป้ามีเฮ็ดบ่ถึกหมอ
<laughs> เฮ็ดบ่ถึกหม่องจ้ะ แม่ปะมีใหญ่บ่ถึกหม่อง
ผู้อยู่ใต้ก็สิบ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะ
แตกเบิดแล้วบ่
ยังอยู่อ้ายเอาอีก คูอยู่
อ่าบ่แม่นมันสิปีนแล้วบ่
บ่บ่ปีน
สวิงเฮานี่เด้
บ่บ่ เลย ยังคูโขบโขบอยู่พุ่น จักว่าตาลายจักว่าแนวใดเด้อ ฝุ่นฟงดงดงอยู่
สวิงคืออยู่ส่ง
ได้อยู่ ลง เดี๋ยวมูดยังกัด
เหมือนยังกัดหูอยู่ครับเพิ่นว่า อู้ ตนอยู่ครับ
ว่าสิโตนยังเนาะ
ป๊าบ
ไปเบิ่ง หน่อยหรือใหญ่ใหญ่หรือหน่อย
โอ้ยน้อยหั่งนี่
ยกมากับไข่ใหญ่ตัวนั้นเนาะ
โอ้ยสมกันครับ
พี่น้องว่าให้เอาแป้งใส่มือ หลายๆยังบ่ไตขึ้น ก็แม่นอยู่จ้ะ
โอเคครับบาย
บ่เหมาะ แต่ว่าแง่มาจากต้นนั้นใหญ่อยู่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผมหักบหลายแห่งครับ
อู้ก็ใหญ่ปานนี้ละอ้าย
ปนเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่เพิ่นบ่ทันใหญ่บ่ จากห่างใดเป็นห่างใดแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าต้นใหญ่ที่แรกกันใหญ่จ้ะพี่น้อง เอาสะสมกันไปจังซี่ละ
ก็คือเก่าแล้วครับกระบวนการคัดแยกครับ แยกไปเรื่อยๆครับ จนกว่าแม่เพิ่นสิเบิดหมดแล้วครับ ฝนก็บ่ทันตกเนาะ
แม่จ้ะบ้านแม่ปะ
ตกเทื่อหนึ่งพอดินหลายนี่ครับแต่หึงหมดครับ
แต่เฮาหาข้าวโพดพุ่นอ้าย
ครับผม ก่อนสิไปแข่งกีฬาพุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
หลังจากหันมาก็บ่ตกพอเทื่อครับ อ้าวเปลี่ยนถาดแล้วครับ บ่ดีปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นคบไข่ครับ
ต้อง
เฮา
ต้องเทไว้เนาะ
ครับผมเฮาบ่ได้เทใส่สอบเนาะบ่ได้เทแป้งใส่สอบครับ
แม่นจ้ะถ้าใส่สอบเทแป้งใส่แป้งเพิ่นก็สิอยู่ในสอบ
เฮาผัดแหย่หลายหั่งโพดนำแน่ครับ
นี่จะ <laughs> นี่เฮาใส่สวิงเทแป้งใส่บ่ได้จ้ะพี่น้อง
อ้าว สิพอได้อยู่ดอกครับมาแต่ละมื้อก็ได้แกงอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับเพิ่นเห็นแล้วครับพี่น้อง เป็นกกพอกเนาะ
ของของคือ
แหย่เบิ่งข้าวหนึ่งครับเป็นไข่หน่อยเนาะแม่ป้ามี เอามาพออีกแล้วครับ
กกพอกอีกอ้ายพุ่น ห้างเพิ่นเบิ่งแหน่หาดเพาะ
ใส่แล้ว ใส่
เพิ่นเด้ น่ะ
อืม
ลาวเฮาที่สิไปถึงเนาะ
นี่ครับ
โอ้ บ่ถึงอ้าย
จุเบิ่งก่อน
ถึงบ่
บ่
บ่ถึง
เบิ่งห้างนี้ครับต้นเดียวกันเนาะ
แม่นจ้ะ ถ้าตัวนี้ไข่ตัวนั้นต้องไข่
ห้างนั้น เอาบ่ถึงครับ
โอ้ยมาบ่แม่นแท้เนาะ
ดาวตัวนี้เพิ่นย่างโผดเนาะไข่หน่อย
น้อยหวาย
ไข่หน่อย แม่นบ่
น้อยอีหลี บ่ต้องต่อเนาะ
บ่ต้องต่อดอกผ่านเลย
ผ่าน
<laughs> เป็นจั่งใดแม่ป้ามิ
ที่จังคู่กบ
จักอิหยังคูเนาะ
โตโตอยู่ได้ล่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งครับ ไปชมกันสิ มีแต่แม่ติละนี่ ใส่ละไข่อู้ไข่อยู่
นั่นเด้
อันนี้
แม่หลายกว่าไข่เนาะ
แม่หลายกลัวครับ อ๋อบ่ทันใหญ่แห้งครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่ามีไข่ใหญ่อยู่ด้วยครับ หั่งบ่ใหญ่กับไข่บ่หลายครับ
แม่นจ้ะแต่ว่าแม่หลายสงสัยเป็นแม่ <laughs> จ้ะ
แม่หลายแห้งเนาะ แยกยากแน่ครับเพิ่น
มันมีเป่งเลย
กำลังไข่ทีนั่นไข่ใหม่มาจ้ะมีคนมาแย่ก่อนนะจ๊ะ
แม่นจ้ะ
เป็นไข่เหลือ
<laughs>
ไข่ทีหลังเนาะ
จ้า
แต่ละมือขันมาก็พอได้กินอยู่เนาะ แล้วแต่เห็นหั่งแล้วครับ
แต่ว่าเห็นห่างกันบ่ใครก็บ่ใครเด้
<laughs> แม่นครับ เรียบร้อยแล้วครับ เจาะหนึ่งครับ
ตื่มกันเนาะ
ครับผมคันแม่นนี่บ่พอก่อยปานใดครับ <laughs>
<laughs> ถอดใจไข่ ต้นขมุกจ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มคืนจ้า ต้นนี้ใหญ่ซ้ำนี่มีอีกต้นหนึ่งจ้ะนี่จ้ะพี่น้องอีกต้นจ้ะ กินได้เด้อจ้ะนี่ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อนจ้ะ นะ วันนี้ก็สิกลับบ้านบ่าย
กลับบ้านนะครับ เขามีแหงขา ครับผมก็มาสรุปผลงานของเฮาครับ
แม่นจ้ะ
เอาไต่ต้นม่วงนี่แหละครับ
เป็นหมากเลยจ้ะพี่น้อง
ถ่ายให้เบิ่งตอนเป็นดอกแต่หึงหุ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้นนี้นะครับ ม่วงปลาครับพี่น้อง
เดี๋ยวสิมาเก็บ
ออกรุ่นหมูเนาะเพิ่นนี่
จ้ะ
ผลงานของเฮาครับมื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ
เดี๋ยวใส่หมดคือเราจ้ะ อ้าวสูสีกับเมื่อวานเลยนี่ เนาะ
ครับผม ก็สิเปียกแน่เนาะใส่ตลับ
จ้ะนี่เด้อันนึงเฮา
แม่เปียงก็ได้ขัวย้อนอยู่ครับ
เดี๋ยวสัวหนึ่งจ้ะ
แสบมันคือกันเด้ครับกับแมงสอนเนาะ
จ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะเมื่อวานรอให้มื้อนี้รอหน้าหน่อยเนาะ
ครับผม
เราทงเราทาจ้ะพี่น้องผลงานก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า